ใบมะม่วงหลังราดสารหนึ่งอาทิตย์ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรวินครับ หลังจากที่เราราดสารมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของมะม่วงกันนะครับผม เดี๋ยวพระวิมพาไปชมกันนะครับ ไปครับ ครับเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองต้นนี้นะครับ หลังจากที่เราราดสารมาแล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์ สังเกตดูที่ใบนะครับ ใบเขาเริ่มมีความเขียวเริ่มเข้มแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่เราราดนะครับ ก็จะเป็น ช่วงใบเพสลาดนะครับ เดี๋ยวระยะต่อไปนะครับ เป็นการสะสมอาหารนะครับ เดี๋ยวพ่ออิมจะทำในคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชม ใบมะม่วงกันก่อนนะครับ นี่คือเราราดสารมาแล้วนะครับ ประมาณนะฮะหนึ่งอาทิตย์นี่เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็สิ่งที่จะให้ได้คือช่วงสะสมอาหาร ครับก็จะมี สะสมอาหารทางใบนะครับ แล้วก็สะสม อาหารทางดินนะครับ เดี๋ยวจะเป็น สูตรปุ๋ยสูตรไหนนะครับ ที่สวนพระอิมใช้ เดี๋ยวพระอิมจะ ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะใบเขาเนี่ยฮะเริ่มมีความเขียวเข้มนะฮะ นี่เลยนะฮะใบสวยครับช่วงนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ช่วงนี้นะครับถ้ามี แมลงนะครับ มากัดกินมาระบาดในสวนก็ เพื่อนๆก็ ใช้ยากำจัดแมลงนะครับ มาฉีดพ่นได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พระมิมจะพาเพื่อนๆไปดูอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ